ทีนี้พอดี ช่วง ที่ผ่านมาเนี่ย ที่อาจารย์อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ เวลาอัญเชิญ พระตนธาตุ มันจะทำให้พลังชีวิตของอาจารย์ ลดลงไป3 ปี ต่อชิ้น คือถ้าเป็นพระธาตุองค์เล็กเวลาทำพิธีเนี่ย มันไม่ได้ ใช้กำลังเยอะแต่ว่าถ้าเป็นองค์ใหญ่เนี่ยต้องอัญเชิญ เพราะนั้นก็หมดไปหลาย ก็เลย ต้องทำบุญใหญ่เพื่อ ต่อกลับมาถ้าไม่งั้นก็ เห็นกันอยู่หลักๆ <laughs> ก็เลยจะพยายามต่อด้วยก็เลยจะต้องทำบุญใหญ่ ตอนนี้ก็ มี อยู่3 บุญที่คิดว่า จะ ทำ ก็มี ซื้อที่ สร้างวัดถวายครูหยศ ซึ่งก็ตอนนี้ วางมัดจำแล้วล่ะ แต่ว่าให้เขาเคลียร์กันให้เรียบร้อย ก็ประมาณพื้นที่ประมาณ2 ไร่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ปลายปีเนี้ย ไม่ใช่ปลายปีก็คือออกพรรษาไปเนี่ย เราจะมีรับปากกับหลวงตาว่าจะไปช่วย หลวงตาสิริ สร้างสังเวยต่อโดยการทำ กฐินไปเสริม ทำกฐินไปเสริมก็เป็นอีกบุญหนึ่ง แล้วก็บุญที่3ที่จะเกี่ยวกับการต่อ พลังของอาจารย์ ก็คือการสร้างวัดบุพาราม
บุพาราม
ของ
ที่อินเดีย
ที่สาวัตถี ซึ่งมันเป็นวัดเดิมของ แม่ สุชาดา
นางวิสาขา
แม่วิสาขา ซึ่งตอนนี้เป็นทุ่งนา โล่งๆเลย เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะต้องสร้างก็คือสร้างศาลาปฏิบัติ ศาลาสวดมนต์
ตอนนี้เป็นทุ่งนาโล่งๆ
ไม่ใช่ที่มีต้นไทรไม่ใช่ที่ถวายข้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
สาวัตถีอ่ะ
เห็นไหม
คือตอนนี้มันไม่มีสภาพวัดเก่าแล้วจมดินไปหมด
อันนี้คือที่ที่ไปแล้วมีพระองค์หนึ่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยว
ที่เป็นพระอินเดียเลย
ใช่
ไม่ใช่ใช่
ใช่ อันนี้อยู่ที่เมืองสาวัตถี
ที่สาวัตถี
คือเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆวัดเชตวัน ซึ่งวัดเชตวันเนี่ย
อนาถะ
ท่านอนาถะแต่ว่าวัดเนี้ยคือท่านวิสาขานางวิสาขาเป็นคนสร้าง
วัดเชตวันที่เราไปทำ
ครับ
ก็ยังขาดวัดนี้เท่านั้นแหละ
ผมแค่นี้ น่าจะเหมือนมันมีเก๋งอันหนึ่ง
ที่ยังไม่ได้ทำ
ใช่ไหมครับแล้วก็มีพระพุทธรูปเล็กๆองค์หนึ่ง
ไม่ใช่อันนั้นอยู่ที่พุทธคยาแต่อันเนี้ยอยู่อีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่งเลย
อ่า อยู่อีกเมืองหนึ่งเลยเมืองสาวัตถี
ตอนนั้นเราซื้อแล้ว
ครับ
คือท่านคมสอนที่เป็นเจ้าอาวาสวัดเชตวันนะคะ
ครับ
บอกว่าที่เนี่ยที่อาจารย์หมากับหมอร่วมบุญไปอ่ะก็ตอนเนี้ยซื้อที่ได้แล้วแล้วก็ล้อมรั้วไว้แล้วแต่ยังไม่มีอาคารอะไรท่านก็อยากจะสร้างเป็นเหมือนกับศาลา
อ่า
อเนกประสงค์เอาไว้สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมนต์หรือว่าเรา
คือมันยังเป็นทุ่ง
มีคณะไปก็ให้ไปดู
ใช่ใช่ใช่เป็นศาลาหลังแรกเลยที่จะอยู่ที่
แต่ซื้อไปแล้ว เราซื้อ แต่ตอนนี้ อายุมันหมด <laughs> จะต่อดีไม่ดี
ต่อเลย อยู่นาน
ต่อเลยครับ ก็เนี่ยเราต้องพยายามทำสามบุญนี้ ก็เลยคิดว่าจะให้ ศิษย์มีส่วนร่วมในการซื้อที่เบื้องต้นเนี่ยบุญแรกเนี่ย2 ไร่กว่า ก็ให้มีส่วนร่วมโดยที่อาจารย์จะเอา ทำตามเจตนาของสุสุ การนี้ เราพูดในประสบการณ์ของพวกเรานะ เป็นเรื่องภายใน ที่ว่าพูด ก็คือสุสุบอกให้ทำบุญร่วมให้ทำบุญเอาไปทำบุญ เป็นระยะระยะท่านจะ บอกเป็นระยะระยะเหมือนกับปู่โตนี่แหละปู่โตก็เหมือนกัน มาบอกเพราะนั้น ก็จะเอาออกมาให้ คนที่ เรียกว่าตั้งใจมีส่วน มีบุญวาสนา ร่วมกัน เพราะนั้นคิดว่าองค์แรกนี่น่าจะเป็น แบบนี้
ไม่ครับ
ก็คือแบบนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ย ใช่ ถึงต้องการ ผู้ชำนาญหลายๆหลายๆคนมาดูให้มั่นใจ เพราะว่าเราไม่อยากเอาไปแห่ไง คือจะให้ มัน จะเป็นกี่ล้านก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ราคาแต่ว่ามันจะอยู่ตรงที่เราจะให้กับ ลูกศิษย์ที่ตั้งใจทำบุญ เหมือนอย่าง พระพุทธรูปที่สร้างจาก พระธาตุงั้นนะ
อาจารย์โชว์
เนี่ยอาจารย์กับคุณหมอนะ คนในครอบครัวติดตัวกันอย่างนี้ ตอนนี้เป็นพิมพ์ที่ปกติณปัจจุบันเนี่ยน่าจะอยู่ที่5 ล้านแล้ว ใช่ไหม ประมาณนั้นแต่ว่า มาทำบุญนะ จะอยู่ที่หลักแสนคิดว่าเพราะว่าที่มันไม่ได้เยอะ แล้วถ้าเบิกไม่หาบริวารทำร่วมอาจารย์ทำคนเดียวมันก็ได้ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าอาจารย์ซื้อแหละ นะ เป็นแต่เพียงรอวันที่โอนแล้วก็จ่ายเต็มจำนวน ไม่แน่นะอาจจะปล่อยทองคำเลยก็ได้นะ ให้เขาเอาทองคำมาดู ให้ลูกศิษย์ได้เห็น
อยู่ในเลยนะ
แต่ว่าชุดนี้ก็มีอยู่ในห้องทองคำ
เอากล่องแดง
ขอกล่องแดง
ของคุณหมอ
เดี๋ยวให้เข้ามา
เนี่ยพิมพ์เดียวกัน เห็นไหม เป็นทองคำ ซึ่งลักษณะของการตรวจสอบเนี่ยมันอยู่ที่ การรอยตะไบ นะเนี่ย ตะไบแต่งสมัยนั้นเวลาทำเสร็จก็เทคโนโลยีมันยังไม่เป๊ะ ก็จะต้องมีการฝน รายละเอียดที่มีมากกว่านี้แต่ว่า พูดออกอากาศไม่ได้ ภาษามูจะเข้าใจ <laughs> คือจะหาดูยากมากแต่ว่าทั้งหมดนี่ มีอยู่ นับเป็นร้อยนะ
สำหรับคืนข้างขึ้น 8 ค่ำและ 10 ค่ำที่บ้านภูเขา อาจารย์หม่าได้เมตตาให้ลูกศิษย์ที่ได้เข้าฝึกวิชาอาบน้ำมนต์กินยาคูมหาทัสสะ ได้ฝึกวิชามหาเบาเพิ่มเติมด้วย เพื่อคลี่คลายเคราะห์กรรมต่างๆให้เบาลงด้วยวิธีการเจิมดังนี้
อาวุโส เอาพี่ก้อย ก้อยก้อยมา
เดี๋ยวเลยก็ไม่อยู่นะ ได้
อืม
ได้เลย ได้เลยทำได้เลยไหนๆก็มาแล้ว
อืมโอ้โห เห็นชัดเลยอ่ะ ต้องโค้ด
อืม